เป็นไงครับผมเบลเลอร์เลยครับ ต้องใช้ควันตลอดนะครับเพราะโดนหลายรังแล้วนะครับมิว โอ้โหโอ้โหอันนี้ข้างทางครับผมห่างเมื่อกี้เองนะครับ
อยากรู้นะอยากรู้อยากเห็นนะนะอยากดูนะ
คนแก่ก็จะอย่างนั้นแหละ
เออยังไม่ถ่ายเลย
โอ้โหใหญ่ครับผม เกิดมาเพิ่งเคยเห็น ใหญ่จัด เห็นไหมหนู
ลองโดนบันบัน
นั่นนั่น
มาตัดนิดหน่อยเพราะ มันและ
อ่าขี่มาเห็นนะครับผมเบลเลอร์เลยข้างทาง หัวน้ำปิดตามิวซูมไม่ที่หัวน้ำลูก
บิดจริงๆนะครับโอ้โห
หลังนี้ขาวโจ๊ะนะครับผมต้องขอนะครับ
สุดยอด
แต่ถ้าหลังแก่ๆผมจะผูกนะครับผม ก็วันนี้โดนต่อยทั้งวันนะครับ <laughs>
จริงๆครับมันดุนะครับผมเดินมาวิ่งเอ้ยบินมาต่อยหัวเลยนะครับ อืมยังสุดยอดเลยนะครับวันนี้เราเจอแต่ ก้อนโตๆอย่างนี้ครับ เล็กบ้างก็มีนิดหน่อย พอควันหน่อย ระวัง มีมีมีสายเกี่ยวฝั่งนู้น โอ้โหตัวอ่อนจัดเลยแต่ห้องน้ำดีนะพ่อนะ
โอ้โห
เขย่าแล้วนะครับผมเมื่อกี้
ยาวเลยนะครับ
โอ้โหแน่นจริงหลังนี้นะครับสุดยอดเลยครับผม
ขอนะครับผมหลังเนี้ยนะครับคือใหญ่จริงๆ โอ้โห แล้วก็ตัวเอาไหมไม่เอา
เอาไปดีกว่าเพราะว่ามันอ่อนได้กินเยอะเลย
อ่อนแต่ก็ได้กินหน่อยนึงแต่คิดว่าจะไม่เอา
อ่ะไม่เอาโอเค
ผูกดีกว่า โอเคครับผมขอผูกนะครับ อ่าสรุปผมไม่ได้เอารังนะครับผม ก็ปล่อยมันไว้ดีกว่านะครับเพราะว่ามันมีใช้หน่อยเดียวนะครับไม่คือไม่ขาวเต็มรังนะครับ เขาปล่อยให้มันฟักไปนะครับแล้วก็ทำหัวน้ำต่อ แต่ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่าเพราะอยู่ข้างๆทางโลๆเลยนะครับ เริ่มเข้ามาเกาะนะครับผม ผูกไว้เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผมวันนี้ฟุกมิมนะครับไม่เจอตัวผึ้งแม้แต่ตัวเดียวนะครับผม ได้มิมก็โอเคคุ้มค่าแล้ว อ่าอยู่ข้างทางครับผมต้องขึ้นนะครับผมอยู่ปลายข่อยเลยครับ ต้องจุดแล้วก็เป่าไฟก่อนนะครับผมไม่งั้นต่อยยับ
อืม
เบลเลอร์แล้วหัวน้ำ
หลังใหญ่นะครับ
มาลุ้นกัน
ไป วิชาตัวเบา โอ้โหปลายค่อยนะพ่อ เนี่ยดำๆปลายนิ้วนะนี่ ถึงแล้วนะ
ยังควันยังไม่ถึงเลย อันตราย ถึงหนู
พ่อไม่ขึ้นกิ่งนี้อ่ะ
ถึงแล้วถึงแล้ว ควันถึงแล้วครับ
วันถึงแล้วนะครับทุกคน
เอ้ยถึงแล้วก็ต้องจู่โจม อืม
ถึงแล้วนะทุกคน พ่อดูน้ำก่อนเลยว่าใหญ่เปล่า ระวังขาดพ่อดูกันนี้ ตัดมาแล้วนะครับ ขาดนะ
เออ
ที่ตาใช่ไหมนะ
อืม
เห็นเลย
อ้วนเห็นป่ะ เบลเลอร์เลยครับผม โอ้โห ไม่ออกอ้วน
คือ
นี่ครับผม ต้องใช้ควันตลอดนะครับเพราะโดนหลายรังแล้วนะครับ สุดยอดเลยยังใหญ่เลย โอ้ยนนอีกหลังอ้วน
เดี๋ยว
<laughs>
ดูจะดวงดีเกินไปละ เริ่มมาจ้า
เอาหนู อ่ะเรียบร้อยนะครับผม หัวน้ำเบลเลอร์เลยนะครับสูงก็ผูกนะครับผมอันนี้สูงอยู่นะครับ ก็เลยผูกกิ่งที่ข้างๆที่เราตัดนั่นแหละครับผม เห็นไหม อยู่นะครับอย่างเงี้ยนะครับผมเอาไปก็ทิ้งเปล่าๆนะครับ ผูกไว้มันนะครับผมถ้ารอดสายตาคนอื่นนะครับผม เรามาดูกันใหม่นะ มันมาลุ้นหัวน้ำนะครับ อ่าเข้าอยู่เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวทยอยเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปผมตลอดนะครับผม ก็อย่าลืมกดติดตามกดกดไลค์กดแชร์นะครับ กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ก็ขอบพระคุณอย่างยิ่งขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับผม สวัสดีครับ อ่า สวัสดีครับถึงบ้าน เธอต้องให้ผมออก ผมเป็นคนใส่ผมต้องรู้ อันนี้ลังนึงนะครับ ผมเพราะว่าโดนไฟลนไปแล้วซะแล้วไม่รู้ใครไปจุดป่านะครับผม วางนี่นะเธอเนาะ นี่ครับหนึ่งก้อน แล้วก็ อันนี้ก้อนลังลังสุดท้ายนะครับ บอกแจ่มมากอะ่ะ เธอเห็นป่ะ
อืม
น้ำมิ้มนะครับผมช่วงเดือนสี่เดือนห้าคือเกสรอย่างเดียวกันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นน้ำผึ้งหรือน้ำมิ้มนะครับ การที่จะสะสมเต็มรังเนี่ย ไปตัดเดือนห้าห้าค่ำคุณก็ได้เดือนสี่น้ำผึ้งก็เหมือนกันนะครับผมอ่า ประมาณนั้น แต่เขาเขาจะเอาเคสเอาอะไรกันเขาก็กะไปไปประมาณนั้นนะครับผมแต่ผึ้งที่จะจะสะสมเนี่ย ก็ประมาณสักครึ่งเดือนกว่าๆนั่นแหละ หรือใกล้ๆเดือนนั่นแหละนะครับผมจนเต็มใหญ่ๆนะครับ นี่อีกไม้นึงครับผมโอ้โหอันนี้เบียดมานะครับผม วันนี้บอกเข้ามองไหน ฟุกครับผมก็คือไม่ได้เดินมากมายนะครับผม นี่ฮะ เข้าปุ๊บก็โอ้โหแสดงว่าไม่มีคนหาเลยเราเราก็ฟุกนะครับ อย่างเงี้ย ดีครับผมได้อย่างเงี้ยทุกวันนะครับผมขอให้ได้อย่างนี้ทุกวันนะครับ ก็โอเคอยู่นะครับสำหรับท่านที่สั่งมิ้มเนี่ยผมจะได้ระบายให้ให้กับท่านที่เขาจองนะครับผมโอ้โหเครียดนะครับ เวลาหาไม่ได้เขาจองขึ้นมาคนอื่น คนใหม่ๆจองผมก็ผมก็เครียด ผมก็ไม่รู้จะรับปากหรือจะรับปากดีไหมไม่ดีไหมอะไรเงี้ย บางทีมันเครียดครับผม หาเขาไม่ได้ก็เครียดอีกเหมือนกันบางทีก็ทวงมาอะไรเงี้ยนะครับ แต่น้ำผึ้งมีมีขาประจำเขาเขาเอาสั่งไว้แล้วนะครับผมตั้งแต่ปีใหม่นู่นนะครับ ก็ต้องส่งให้เขาก่อนนะครับ นี่ครับผม ทางนั้นเลยนะ ไม่ว่าจะไม้ใหญ่ไม้เล็กนะครับผมชุดหนึ่งหกร้อยรวมส่งบรรจุใส่กล่องใส่ถุงพลาสติกรัดนะครับ แล้วก็บรรจุใส่กล่องไม่มีตัวอ่อนนะครับผมเพราะผมจะจะไม่เอาตัวอ่อนมานะครับ ผมจะผูกไว้นะครับผม แต่รังไหนที่กินได้เนี่ยผมถึงจะเอามานะครับผมประมาณนั้น บางทีเนี่ยเนี่ยนะครับผมสองก้อนเนี่ยหกร้อยรวมส่งนะครับ ใหญ่ๆเนี่ยนะครับผม เนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับ คือมันใหญ่จริงๆนะครับผม หกร้อยรวมส่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับบรรจุใส่กล่องนะครับ ไปก้อนที่สวยปิดตาเนี่ยครับ ถ้าก้อนไหนไม่สวยก็ผมก็จะ เอามีดชำแหละนะครับผมเอาไว้ชงกาแฟของผมเองอะไรประมาณเนี้ยนะครับ สวัสดีครับผม น้ำมิ้มสดๆนะครับ